ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ เยอร์เกนคล็อปป์เฮดโค้ชของลิเวอร์พูลนะคะ ได้ออกมาเปิดเผยว่าดาร์วินนูนเยสนะคะ มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณเท้านะคะ และก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยจะสามารถลงในเกมที่จะพบกับปืนใหญ่ในคืนวันอาทิตย์นี้ได้หรือเปล่าค่ะดาร์วินนูนเยสนะคะทำหนึ่งแอสซิสต์ให้กับหลุยส์ดิอาซนะคะ เป็นประตูต่อฝาโลงในเกมที่ถล่มเชลซีไปที่ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะคะ พร้อมจารึกสถิติยิงชนเสาและคานมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกนะคะ ที่ทำไว้ทั้งหมด สี่ ครั้ง และเทรนเนอร์นะคะก็ได้ออกมาบอกถึงอาการที่ไม่สู้ดีของดาร์วินนูนเยสนะคะ เพราะว่าหลังจากนาทีที่ ยี่สิบ ไปนะคะ ดาร์วินนูนเยสเนี่ยถูกเหยียบที่บริเวณเท้านะคะ และเขาก็เจ็บปวดมาก แต่ว่าเขาเนี่ยถอดรองเท้าออกแค่ตอนหลังจบเกมเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่อยากเห็นมัน ก็ได้มีการทำการเอ็กซเรย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่มีส่วนไหนของเท้านะคะ ที่แตกหักมีแต่อาการบวมเท่านั้น ยังไงก็ต้องรอดูกันนะคะว่ารายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงและที่นั่งสำรองเนี่ยจะมีรายชื่อของดาร์วินนูนเยสหรือเปล่าในค่ำคืนนี้ที่จะพบกับอาร์เซนอลค่ะ แล้วก็อย่าลืมรอติดตามกันนะคะ คู่บิ๊กแมตช์นะคะลิเวอร์พูลเจอกับอาร์เซนอลนะคะ เวลา ห้าทุ่มครึ่งค่ะ และมาที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ อูไนเอเมรี่นะคะ กุนซือของแอสตันวิลล่านะคะ ได้ออกมาพูดถึงฟอร์มของมูซาดิยาบี้นะคะ ที่เริ่มมีมาตรฐานที่ต่ำกว่าช่วงต้นฤดูกาลค่ะ ซึ่งปีกชาวฝรั่งเศสคนนี้นะคะ ย้ายมาจากไบเออร์ลิเวอร์คูเซนนะคะ มาร่วมทัพสิงห์ผยองเนี่ยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะคะ ก่อนที่จะโชว์ฟอร์มมันยอดเยี่ยมมีส่วนร่วมถึง หก ประตูจาก เจ็ด เกมแรกในพรีเมียร์ลีกนะคะ แต่ว่าใน สิบสอง เกมล่าสุดนะคะ เขาทำได้เพียงแค่ หนึ่ง ประตูเท่านั้น ทำให้เกิดการตั้งคำถามกับฟอร์มของเขาที่ drop ลงไปนะคะ ในช่วงที่ทีมเริ่มพลาดนะคะ ทำแต้มหล่นในช่วงเดือนที่ผ่านมา แต่ว่าเอเมรี่เนี่ยก็ยืนยันว่านักเตะนะคะ อยู่ในช่วงการเรียนรู้นะคะ และปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกอยู่ค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปดแปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ มาริอาน เฟลไลนี่นะคะ ได้ประกาศแขวนสตั๊ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในอายุ สามสิบหก ปีนะคะ เฟลไลนี่นะคะ ได้ก้าวขึ้นมาเล่นฟุตบอลอาชีพกับสตองดาร์ลีอาร์ตในปี สองพันหก นะคะ ก่อนจะเป็นเอเวอร์ตันของเดวิดมอยนะคะ ที่นำเขาเนี่ยมาร่วมทีมในปี สองพันแปด และก็ย้ายไปร่วมทีมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ตามเจ้านายเก่าของเขาอีกครั้งและเขานะคะก็ได้เล่นกับแมนยูยาวนานจนถึงปี สองพันสิบเก้า และย้ายออกจากยุโรปไปค้าแข่งกับซานตงไทซานในในไชนีสซูเปอร์ลีกนะคะ จนกระทั่งตอนนี้นะคะ ก็ได้ประกาศอำลาแขวนสตั๊ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เฟลไลนี่นะคะ ก็ได้รับใช้ชาติเบลเยียมชุดใหญ่ถึง แปดสิบเจ็ด นัดนะคะ และทำไปทั้งหมด สิบแปด ประตูค่ะ และก็ได้ติดทีมไปเล่นฟุตบอลโลกนะคะ รอบสุดท้ายในปี สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบแปด ที่ทีมชาติเบลเยียมเนี่ยจบที่อันดับ สาม ค่ะ และมาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ มีการยืนยันนะคะว่าโจแบดลีย์นะคะ คุณพ่อของคอนเนอร์แบดลีย์นะคะ ดาวรุ่งพุ่งแรงของลิเวอร์พูลเนี่ยได้เสียชีวิตลงแล้วนะคะ ในอายุ ห้าสิบแปด ปีนะคะ ซึ่งข่าวเศร้าเนี่ยเกิดได้เพียงแค่ไม่กี่วันหลังจากที่คอนเนอร์นะคะ เพิ่งโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมทำไป หนึ่ง ประตูนะคะ กับอีก สอง แอสซิสต์นะคะ พาทีมหงแดงเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้ที่ สี่ ประตูต่อหนึ่งเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งตามรายงานนะคะ ระบุว่าคุณพ่อของแบดลีย์เนี่ยต่อสู้กับอาการป่วยนะคะ มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ ก่อนที่จะมีการยืนยันนะคะ เสียชีวิตลงจากสโมสรค่ะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของคอนเนอร์แบดลีย์ด้วยนะคะ และเรามาปิดจบข่าวสุดท้ายนะคะ ด้วยข่าวจากฝั่งของทีมชาติไทยกันบ้างนะคะ มาดามแป้งนะคะ ได้ประกาศอำลาตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดฉาก แปดร้อยเก้าสิบ วันที่ทำงานร่วมกันมานะคะ ทั้งการพาทีมคว้าแชมป์อาเซียนนะคะ สองสมัยติดต่อกัน และล่าสุดนะคะ ก็ผ่านเข้ารอบถึง สิบหก ทีมสุดท้ายเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่กาตาร์นะคะ ก่อนที่จะลงสมัครเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลนะคะ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก็ต้องรอดูกันและก็รอให้กำลังใจมาดามแป้งนะคะ ให้ชนะผลนะคะ ได้เป็นนายกสมาคมค่ะ และถ้าใครนะคะ อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้เฟิร์นไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย